With her mom and her sister looking on on Mother's Day in Alabama area, Jutanugarn has broken through.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีสดจากช่อง 13 Family นะคะ เป็นช่วงเวลา 4 โมงเย็นกับประเด็นที่คุณไม่ควรพลาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ ดิฉันอยู่กับแขกรับเชิญคนสำคัญขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศ ที่คว้าแชมป์ให้คนไทยได้ชื่นใจมานะคะ ถือว่าเป็นโปรกอล์ฟหญิงไทยคนแรกที่ได้คว้าแชมป์ LPGA ทัวร์จากการที่เธอสามารถเป็นแชมป์โยโกฮาม่าไทย LPGA Classic ที่ USA เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับประเทศไทยมาถึงวันที่ 11 พฤษภาคม คิวแน่นเอียดเลยค่ะ 3-4 วันที่อยู่ในประเทศไทยในครั้งนี้นะคะ ต้องเดินสายทั้งขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน พบสื่อมวลชนที่สำคัญและน่ารักมากๆ เป็นภาพที่ชื่นใจของคนไทยก็คือว่าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมโปรเมก็ได้ไปเฝ้าถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ ก่อนที่วันนี้ก็ได้เข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งนี่ค่ะเป็นภาพที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังนะคะ เมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 12 พฤษภาคมนะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเดี๋ยวโปรเมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่ารู้สึกอย่างไร แล้วก็โปรเมเคยให้สัมภาษณ์ไปบ้างแล้วล่ะค่ะ ว่าได้น้อมนำเอาคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือว่าสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในชีวิตนั้นมาใช้กับชีวิตตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องราวต่างๆอีกมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกว่าจะมาถึงวันนี้เส้นทางแชมป์ของโปรเมนักกอล์ฟคนเก่งขวัญใจคนไทยคนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอต้อนรับโปรเมเอรียา จุฑานุกาลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หายเหนื่อยหรือยังคะตั้งแต่กลับมา
<laughs> ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย พี่ถึงต้องขอแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการก่อนนะคะเพราะว่าเป็นแชมป์ใหญ่ทั้งในชีวิตโปรเมด้วย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศด้วย
ขอบคุณค่ะ
วันนั้นวันที่ชนะ 8 พฤษภาคมวันนั้นรู้สึกยังไง ต้องขออนุญาตย้อนถามวินาทีนั้นอีกทีนึง
จริงๆตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่าเหมือนตัวเองเกือบได้แชมป์มาแบบหลายครั้งมากแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่า คืออยากที่จะได้มากๆ แล้วก็จริงๆปีนี้มีเป้าหมายแบบชัดเจนว่าอยากหาแชมป์แรกของตัวเองให้ได้ พอพัดลงพอได้แชมป์ก็แบบดีใจ ความกดดันทุกอย่างก็แบบหายไปค่ะ
ค่ะ ทุกครั้งที่ลงแข่งขันทุกคนก็มีเป้าหมายนะเราเป็นนักกีฬาอาชีพเราก็มีเป้าหมายว่าเราขอแชมป์แรกในชีวิตหน่อยแชมป์แรกในชีวิตหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่คิดแบบนี้มันกดดันตัวเองมากไหมโปรเม
จริงๆตอนแรกๆอะค่ะคือในเวลา3ปีเมย์อยากหาแชมป์ให้ตัวเองแบบนานแล้วก็ไม่ได้อะไรเงี้ยช่วงแรกๆก็กดดันนะคะแต่ตอนหลังมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายอะเพราะถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ที่เดิมมันชีวิตก็ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นแต่พอเรามีเป้าหมายชัดเจนมันก็ท้าทายมากขึ้นแล้วก็สนุกกับมันได้ค่ะ
เวลาที่เราลงแข่งขัน เอาละทุกคนมีเป้าหมายทุกคนอยากได้ชัยชนะเรากระหายชัยชนะนั่นคือจิตวิญญาณนักกีฬาทุกคนนะแต่ว่าพอเวลาที่เรายังไม่ประสบความสำเร็จเราแพ้รอยต่างๆเรายังทำไม่ได้เนี่ย นักกีฬาจะต้องแสดงสปิริตหรือว่ามีวิธีการเยียวยาจิตใจตัวเองยังไงให้ไม่ฝ่อให้ต้องสู้ต่อในสนามต่อไปอะโปรเม
จริงๆอย่างที่เมย์พอแบบจะชนะมาแล้วไม่แพ้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเมย์ก็จะมีความรู้สึกว่า คือถ้าเกิดเรา stick อยู่กับความฝันของเราอะ คือตอนนี้เมย์20แล้วเมย์ก็มีความรู้สึกว่าเมย์มีเวลาอีกทางแบบอีกนานมากที่จะตามหาความฝันของตัวเองและในเมื่อเมย์โชคดีที่เมย์รู้ว่าความฝันของเมย์คืออะไรแล้วก็ถ้าวันนี้มันยังไม่สำเร็จเมย์ก็แค่หาทางทำทุกวิถีทางให้มันสำเร็จค่ะ
น่ารักมากๆต้องย้อนถามกลับไปนะคะถึงเรื่องของ การให้กำลังใจการดูแลของครอบครัวแล้วก็การฝึกหนักของโปรเมเนี่ยโปรเมเข้าสู่วงการกอล์ฟจริงๆนี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เริ่มเล่นตอนจริงๆเริ่มเล่นกอล์ฟเนี่ยตอน5ขวบครึ่งค่ะประมาณ6 7 7ขวบก็เริ่มแข่งแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช่
6-7 ขวบก็เริ่มแข่งแล้วแล้วก็สะสมฝีมือไปเรื่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีวันนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
ก่อนที่จะไปสู่เคล็ดลับความสำคัญว่าเส้นทางแชมป์ของโปรเมในวันนี้ทุกคนจะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากโปรเมและครอบครัวเนี่ยนะคะมาถึงประเทศไทยวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาความรู้สึกมันต่างไปจากการเดินทางกลับจากต่างประเทศครั้งอื่นๆขนาดไหนคะโปรเม
ค่ะ มันดีใจค่ะแล้วยิ่งพอกลับมาเห็นแบบพี่ๆนักข่าวมารับแบบเยอะมากก็ดีใจเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ความดีใจหรือความภูมิใจของเราแต่ว่าเราจะได้เห็นรอยยิ้มจากทุกๆคนเวลาที่เราเจอด้วยก็มีความสุขค่ะ
ค่ะ คือเวลาออกมาแล้วเห็นคนมารอรับ่เนี่ย
ใช
อารมณ์นั้นมันคือ
ดีใจมันตื้นตันเหมือนแบบตอนนั้นเมย์กลับมาก็แบบจะตีหนึ่งแล้วไงแต่ทุกคนก็ยังมารอมาแบบมา
ใช่
ให้กำลังใจมาแบบยินดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ พอเช้าวันรุ่งขึ้น
ค่ะ
ก็เข้าวังเลย <laughs> ไปศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังใส่ชุดไทยสวยด้วยทุกคนก็เอ๊ะใครนะเนี่ยคุณเห็นภาพโปรเม่เหรอเนี่ยใส่ชุดไทยสวยจังเลยใส่ชุดไทยบ่อยไหม
ค่ะ ค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะ
นี่คือการใส่ชุดไทยครั้งแรกของนักกอล์ฟหญิงคนนี้แล้วดูนะคะ น่ารักมาก น่ารักมาก ค่ะ นี่ต้องซ้อมไหมคะเนี่ย
ซ้อมค่ะ
ต้องซ้อมนะ
ใส่ส้นสูงครั้งแรกค่ะ <laughs> ตื่นเต้นอะ
ใส่ส้นสูงครั้งแรกใส่ชุดไทยครั้งแรกแล้วต้องพออยู่ในระเบียบพิธีการแบบนี้ต้องถอนสายบัวต้องอะไรต่างๆนะคะคงตื่นเต้นไม่น้อยแหละพี่หนิงว่านะโปรเมนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่คนเขาเห็นเราว่าเป็นคนไทยไปแข่งต่างประเทศแล้วทุกคนก็จะรู้จักว่าคนไทยเนี่ยรักในหลวง
ค่ะ
นักกีฬาไทยทุกคนมีในหลวงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเวลาคนมาถามถึงในหลวงกับโปรเมโปรเมจะตอบเขาว่ายังไง
จริงๆมีคือมีเพื่อนถามนะคะว่าเมืองไทยมีคิงมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็จะบอกเขาว่าจริงๆแล้วด้วยความที่เรารักในหลวงมากแล้วเราก็คุณแม่สอนตลอดเวลาว่าใช้ชีวิตให้พอเพียงนะเมย์เพราะว่าคือเรามีถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีเยอะขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าเราต้องใช้เยอะตามเราก็ใช้พอให้เราพอใช้แล้วก็จริงๆคุณแม่จะบอกว่า เวลาที่พระองค์ท่านสอนอะไรเงี้ยจะมีความรู้สึกว่าเวลาที่เรามีเราไม่ต้องใช้คนเดียวก็ได้เราสามารถเผื่อคนอื่นที่เขาไม่มีได้ด้วย ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ไม่ใช่เฉพาะโปรเมคนเดียวแต่ว่าทั้งครอบครัวน้อมนำมาปฏิบัติด้วย
ใช่ ค่ะ
น่ารักมากๆเลยแปลว่าทุกวันนี้ก็ยังใช้ชีวิตแบบสบายๆเป็นแชมป์
ใช่ค่ะ
LPGA ไปไหนนี่คนแบบกรี๊ดโปรเมโปรเม โอ้มาขอลายเซ็นถ่ายรูปอะไรอย่างงี้โปรเมก็ต้องวางตัว
ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น ค่ะ
ใหม่ไหมต้องทำตัวยังไงใหม่ไหมหรือว่าคือต้อง มีวิธีคิดยังไง
ไม่นะคะไม่ว่าจริงๆแล้ว คือบางครั้งอาจจะเหนื่อยเวลาถ้าแบบเจอคนที่แต่เมย์ชอบนะเมย์รู้สึกว่าแปลว่าเขาติดตามอะแปลว่าเขาให้กำลังใจอะที่สำคัญกว่านั้นคือเหมือนเราได้รับกำลังใจจากเขาอะค่ะคือไม่เคยคิดว่ามันกดดันหรืออะไรแต่รู้สึกว่าทุกคนแบบมีความเชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็เชียร์เราตลอดเวลา
ค่ะทุกคนเชียร์ไม่ว่าจะส่งเสียงไปถึงหรือเปล่านะคะแต่ว่าทุกๆครั้งทุกๆสนามที่โปรเมไปแข่งขันเนี่ยในนามของคนไทย
ค่ะ
ก็ตามให้กำลังใจแล้วพอถึงวันนี้ทุกคนก็เลยยิ้มทุกคนก็เลยมีความสุขไปกับโปรเมและครอบครัวด้วยนะคะพูดถึงพี่สาว
ค่ะ ค่ะ
ไปไหนไปกันตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะแข่งก็แข่งด้วยกันอะไรต่างๆด้วยแล้วก็คุณแม่ด้วย
ค่ะ
ไปไหนก็ไปด้วยกันวินาทีตอนที่เราได้แชมป์ LPGA ครั้งนี้เนี่ยคุณแม่กับพี่ โมก็อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือจริงๆหลุมสุดท้ายต้องบอกก่อนค่ะตอนที่หันไปเนี่ยเห็นคุณแม่คนเดียวค่ะไม่เห็นพี่สาวแล้วก็ feel แบบเฮ้ยพี่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็มารู้ว่าพี่เราที่ขับเฮาอะค่ะคือเขาอยากลงมาดูมากแต่ว่าเขาตื่นเต้นมากค่ะเขาเหมือนเขากลัวเขาตื่นเต้นมากแล้วก็เพื่อนอีกใช่ค่ะเพื่อนอีกสองคนก็บอกว่า
คือลุ้นอะ
ถ้าโมเป็นอย่างเงี้ยอย่าลงไปหาน้องนะ <laughs> คิดดูว่าน้องตื่นเต้นขนาดนี้แล้วอยู่เป็นอย่างเงี้ยน้องเห็นหน้าอยู่น้องจะรู้สึกยังไงไม่ต้องลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ใช้
น่ารักมาก
่ เขาก็เลยรออยู่ข้างบนเขาลงมาจริงๆตอนให้หนูแบบพัดสุดท้าย
ค่ะ
ใช่ ส่วนคุณแม่ก็พอพัดลงหันไปเจอคุณแม่ร้องไห้แล้วก็รู้สึกแบบเราดีใจเราภูมิใจที่จริงๆทุกวันนี้ที่เล่นกอล์ฟเพราะมีความรู้สึกว่ามันทำให้คนที่เรารักภูมิใจและพอเห็นว่าเขาร้องไห้พอเขาภูมิใจในตัวเราอะมันยิ่งแบบมีความสุขค่ะ
คือสื่อต่างชาติวันนั้นจะถามน้องเมย์ด้วยเพราะว่าวันนั้น 8 พฤษภาคม
ใช่ค่ะ
มันเป็นวันแม่ของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ต่างชาติเขาก็หยิบประเด็นนี้มาถามนะแล้วคุณแม่โปรเมก็อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยโปรเมตอบว่ายังไงมันเกี่ยวข้องมันให้ความสำคัญหรือว่ามันให้พลังอะไรกับเราไหมวันนั้น
ค่ะ จริงๆตั้งก่อนออกวันแข่งวันสุดท้ายค่ะก็จะทราบว่าที่นั่นเป็นวันแม่อะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
จริงๆเริ่ม travel คุณแม่ประมาณ3ปีแหละ
อืม
ทุกๆครั้งก็จะเห็นเขาแบบเขาเหนื่อยมากแล้วก็เขาเหนื่อยจริงๆนะคะคือเหมือนแบบเราเปลี่ยนทุกอาทิตย์นะคะเราย้ายเมืองย้ายรัฐทุกอาทิตย์คุณแม่จะเป็นคนจัดการทุกอย่างให้ไปหมดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ก็มีความรู้สึกแบบอยากเห็นแม่มีความสุขจริงๆสักครั้งอยากเห็นเขาแบบภูมิใจในตัวเราอ่ะก่อนออกก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราได้แชมป์เนี่ยแม่คงมีความสุขมากแล้วก็คงหายเหนื่อยค่ะ
อืม แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆคุณแม่บอกอะไรโปรเมหรือไม่พูดอะไรกันมองตากันก็รู้ละ
ค่ะ คุณแม่ก็ตอนแรกเขายังอึ้งอยู่ค่ะยังร้องไห้อยู่ค่ะพอจบเขาก็เดินเข้ามากอดแล้วเขาก็ร้องไห้แต่สิ่งที่คุณแม่พูดคุณแม่บอกว่าขอบคุณ
แค่นี้
ค่ะ
โอ้ยตายแล้วน้ำตาจะไหลไปด้วยแล้วพี่โมล่ะ
โมคือจริงๆเราพาอะไรกับโมมาเยอะมากทุกครั้งที่แบบเสียใจอะไรเงี้ยโมเขาจะเป็นคนปลอบครั้งนี้เขาก็แบบ
อืม
เหมือนเขาก็ดีใจอะค่ะแล้วเขาก็แบบเหมือนแบบภูมิใจในตัวเมย์มากเขาบอกว่าแบบดีใจที่วันนี้น้องสามารถผ่านความกดดันของตัวเองมาได้อะไรเงี้ย
ก็คือไม่ต้องพูดอะไรกันมาก
ค่ะ
รู้กันเพราะเดินมาเส้นทางเดียวกันด้วยรู้กันตลอดเนี่ยนะคะไม่เพียงแต่ความดีใจในครอบครัวไม่เพียงแต่ความดีใจของประชาชนคนไทยนะคะแต่ว่าทันทีที่น้องเมย์ได้แชมป์
ค่ะ
LPGA ทางประเทศไทยเนี่ยโอ้โหข่าวคึกโครมมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ทราบนะคะแล้วก็โฆษกรัฐบาลก็แถลงในวันนั้นเลยบอกปีนี้เนี่ยเป็นปีทองของทัพนักกีฬาไทยในหลายประเภทกีฬาสร้างความสุขความชื่นใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยและที่สำคัญคือสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเป็นที่จดจำต่อสายตาชาวโลกในแง่มุมอื่นมากขึ้นนะคะแล้วก็ฝากให้กำลังใจนางสาวเอรียา จุฑานุกาลและนักกีฬาไทยทุกคนที่มีชื่อเสียงระดับโลกขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นและประพฤติตนดีเป็นแบบอย่างให้แก่เยาวชนไทยทุกคนเป็นหน้าตาเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยนี่คือข่าวตอนน้องเมย์ยังไม่กลับแต่ว่าพอกลับมาแล้วได้ไปพบแล้วนี่นะเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างเล่าให้หนึ่งฟังหน่อย
ค่ะ โหท่านน่ารักมากเลยค่ะก็ชวนคุยค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ชวนท่านพัตต์กอล์ฟด้วยค่ะและท่านก็แบบเป็นกำลังใจให้แล้วก็บอกคอยติดตามผลงานเราตลอด
ตื่นเต้นไหมคะนี่พบท่านครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนที่เราชนะตอนที่เรายังไม่ได้กลับมามีใครเล่าให้ฟังไหมว่าท่านพูดถึงท่านอะไรต่างๆหรือว่ามีส่งกำลังใจไปให้ไหม
ไม่มีค่ะแต่กลับมาก็ทราบก็มีคนมาเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะนี่อ่ะละบรรยายหน่อย โปรเมบรรยายหน่อยทำอะไรกันในทำเนียบวันนี้
อ๋อท่าน <laughs> ถามว่าพัดยังไงท่านพัดไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ก็มีบอกว่างอะไรเงี้ยค่ะ
อันแน่ ค่ะ
แต่ท่านพัดดีนะคะจริงๆแล้วท่านก็โชว์วงสวิงให้ดูค่ะวงสวยมาก
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
อ๋อท่านถ่อมตัว พอเห็นโปรมาขนาดนี้ท่านก็เลยบอกโอ้ท่านไม่ค่อยดีสอนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วพอโปรเมทำให้ดูแล้วท่านก็ทำตาม
อ๋อท่านก็บอกว่า
ที่จับหลังนี่คืออะไรฮะปวดหลังหรือว่ายังไงฮะ
คือท่านถามว่าจะเริ่มถ้าเกิดจะ backswing เนี่ยจะเริ่มใช้ตรงไหนก่อนอะไรเงี้ยค่ะเมย์ก็บอกว่า
อ๋อ
ลองเริ่มขยับจากลำตัวก่อนท่านก็บอกว่าหลังหรือว่าท้องอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อถามเทคนิค
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่ตอนนี้คุยอะไรกันอีก
แต่ท่านก็ใช่ ตอนนี้ก็อ๋อตอนนี้โชว์วงสวิงใช่ไหมคะแล้วก็หลังจากนั้นท่านก็โชว์เดี๋ยวท่านจะโชว์วงสวิงให้ดูด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวดูซิดูภาพซิ อันแน่
ท่านบอกท่านหมุนไม่ค่อยไปอะ
ค่ะอ๋อ พอท่านดูโปรเมปุ๊บท่านก็
หมุนไม่ค่อยไปใช่
บอกหมุนไม่ค่อยไปนั่นแน่ แล้วพระ
เดี๋ยวท่านลองสวิงให้ดู
ดูหน่อยดูหน่อยคุณผู้ชม ดูหน่อยนะคะ ขอดูหน่อยนะคะลีลาวงสวิงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเมื่อพบโปรกอล์ฟแชมป์ LPGA
อันนี้ท่านบอกว่าสวิงท่าสวยๆค่ะจริงๆก็ไม่ได้สวยอย่างนี้ท่านบอกว่าคนเยอะสวิงสวยๆก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวสวิงสวยๆให้ดูประมาณนั้น
มุกเยอะไหมคะท่านนายกมุกเยอะ
ใช่โอ้โหเยอะเยอะมากค่ะก็จริงๆอย่างตอนที่พัตต์อย่างเงี้ยค่ะกอล์ฟนี่ก็จะมีการอ่านไลน์ก็คือแบบให้ลูกลงหลุมใช่ไหมคะท่านก็บอกว่าถ้ามีปัญหามากเลยเวลาไปออกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องอ่านไลน์ตลอดนี่ก็อ๋อคงจะอ่านไลน์กรีนไม่ดีเปล่าค่ะเวลาอ่านไลน์เราเครียดไลน์โทรศัพท์
ค่ะ อ่านไลน์
คือหัวเราะหนักมากจริงมุกนี้ซื้อเลยค่ะ
โอ้ยมุกนี้ไม่น่าเชื่อท่านนายกยิงมุกเวลาออกรอบมัวแต่อ่านไลน์คือ
น่ารักมาก ใช่ค่ะแล้ว
หยิบสมาร์ทโฟนมาอ่านไลน์
ใช่
<laughs> นี่ก็เป็นเรื่องราวที่โปรเมมาอยู่ที่นี่ 3-4 วันนะคะแต่ก็ได้รับความประทับใจแล้วก็ได้ประสบการณ์ดีๆในชีวิตมากมายจากการคว้าแชมป์ครั้งใหญ่ในชีวิตทั้งของตัวโปรเมเองแล้วก็ของคนไทยด้วยนะคะพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาหาเคล็ดลับความสำเร็จการที่จะ สู่เส้นทางแชมป์แบบโปรเมบ้างค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่ง สดจากช่อง 13 Family อยู่กับโปรเมเอรียา จุฑานุกาลโปรกอล์ฟหญิงไทยคนแรกแชมป์ LPGA ทัวร์นะคะ มาดูเส้นทางแชมป์ถอดรหัสกว่าจะเป็นแชมป์ของบ้านนี้กัน เพราะว่าคือเริ่มเล่นกอล์ฟทั้งพี่ทั้งน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทั้งโปรเมโปรโม
ค่ะ
ปี 2544 15 ปีมาละ
ค่ะ
ตอนแรกใครเป็นคนเริ่มคิดก่อน หรือว่าเกิดแรงบันดาลใจอะไรคะโปรเมที่อยากเล่นกอล์ฟ
คุณพ่อคุณแม่เล่นมาก่อนค่ะแล้วก็ คุณพ่อเนี่ยมีร้านขายอุปกรณ์กอล์ฟ
อื
นานมากแล้วตั้งแต่ตอนเราเด็กๆเลยอะค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่เลิกเรียนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะไปรับแล้วก็ไปปล่อยไว้ที่สนามกอล์ฟค่ะเพราะคุณพ่อก็ต้องทำงานค่ะ
ม
แล้วก็
คือจริงๆก็คือไม่ได้เหมือนกับว่าจะชี้นำว่าจะต้องเล่นกอล์ฟแต่ว่าเอาไปทิ้งไว้ตรงนั้น
ไม่เลยค่ะใช่ค่ะ ไปไว้ที่ร้านนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ก็ขายของไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
พอเสร็จก็ไม่มีอะไรเล่นนะคะเหมือนไม่มีอะไรทำอยู่กับพี่คนหนึ่งตอนนั้นพี่อายุ7 ขวบอะค่ะ
อืม
ก็หยิบไม้กอล์ฟเข้ามาแบบเคลียร์ลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เริ่มเล่นแล้วก็เริ่มเล่นจากตรงนั้นค่ะ
ตอนนั้นพี่7 ขวบ
ใช่ค่ะ
โมเม5 ขวบ
ใช่ค่ะ
ห่างกัน2 ปีแล้วก็เลยเริ่มเล่นพร้อมกันพี่น้องมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยแล้วมันมีจุดไหนคะที่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือทางของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีพรสวรรค์นะเราเล่นแล้วมีความสุขจังนะเราจะต้องไปต่อในแบบสายอาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มรู้สึกตอนไหนคะโปรเม
พอเริ่มเล่นอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มแข่งจริงจังประมาณ6-7ขวบใช่ไหมคะตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบตัวเองดีหรือว่าตัวเองแบบอยากจะเล่นเป็นอาชีพพอเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกอะแบบเหมือนหลงรักกีฬานี้เพราะว่าไม่ว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่ท้าทายอะค่ะคือแต่ละวันมันไม่เหมือนกันแล้วเราก็แบบสามารถสร้างเป้าหมายของตัวเองได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยชอบ
อืม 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 ค่ะเสน่ห์ของกีฬากอล์ฟเนี่ยนอกจากมันท้าทายมันเปลี่ยนไปทุกวันตามสภาพบรรยากาศและอารมณ์ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีอะไรอีกบ้างคะที่มันทำให้ดึงดูดนักกอล์ฟทั้งหลายเล่นกอล์ฟกันเนี่ย
จริงๆไม่ว่ากอล์ฟอย่างที่บอกมันเป็นกีฬาที่ท้าทายนะคะแล้วก็จริงๆแต่ละสนามมันไม่เหมือนกันคือเราต้องวางแผนแล้วก็ต้องคิดตลอดเวลาคือถึงแม้ว่าแมตช์นี้เราจะได้แชมป์แต่แมตช์หน้ามันก็ไม่ได้เหมือนกันสนามมันก็ไม่เหมือนเดิมสภาพอากาศก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องคิดวางแผนใหม่ทุกๆครั้งที่เราเล่นค่ะ
อืม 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 อืม
แทบจะทุกวันเลยค่ะแมตช์หนึ่ง4วันก็วางแผนทั้ง4วันเลย
อืมแล้วมันดูเป็นกีฬาที่ไม่โฉงฉางนะคือคิดวางแผนทำไปตามเป้าหมายของตัวเองเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อยู่กับตัวเองแข่งกับตัวเองค่ะ
อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เราเล่นดีหรือไม่ดีในแต่ละครั้งคะ เล่นกอล์ฟเนี่ย
จริงๆอย่างช่วงนี้ก็จริงๆของเมย์เนี่ยจะเป็นเรื่องจิตใจอะค่ะ
อืม
อย่างช่วงที่เมย์ปีที่แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบตกรอบ10แมตช์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ตอนนั้นก็เป็นจิตใจล้วนๆเลยค่ะเรากลัวว่าผลมันจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝ่อ
ใช่ค่ะ
พอจะลงครั้งหน้ารู้สึกแหยงๆฝ่อๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้แก้ปัญหายังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็จริงๆตอนนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าโอเค เราต้องเรียกความเชื่อมั่นเรากลับมาแล้วก็อะไรทำให้เรามั่นใจได้ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็อย่างเมย์ คือปกติเมย์ตีเป็นคนตี driver เยอะใช่ไหมคะ
อืม
พอเริ่มช่วงเริ่มที่ตีไม่ดีเนี่ยเมย์ก็แบบ driver ก็ไม่ตีแล้วก็ไม่กล้าตีอะไรเลยค่ะคือแค่จับไม้ก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
เราก็ค่อยๆเริ่มความมั่นใจด้วยการตีเริ่มจากเหล็กที่มันสั้นๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยเริ่มตี
อืม
driver อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ฟื้นกลับมาแต่ในที่สุดก็คือต้องใจตัวเองเท่านั้นเองใช่ไหมคะไม่มีกระบวนการอะไรที่จะมาช่วยให้เราเวลาที่เราฝ่อเราแหยงแล้วกลับมาสู้อีกเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆไม่ว่าช่วงที่เราไม่มั่นใจช่วงที่เราแบบเล่นไม่ดีอะไรค่ะมันจะมาจากเราคิดแต่อะไรที่มัน
ตัวเอง
negative อะ
อืม
คือเราไม่เคยเห็นอะไรดีในตัวเองเลยอะอะไรขนาดขึ้นมาวันนี้ตีโอเคก็จะ
อืม
feel ว่าแบบมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆถ้าเกิดเราเริ่มที่จะคิดบวกมากขึ้นเราเริ่มที่จะมองหาข้อดีของตัวเองแล้วก็บอกตัวเองว่าเรามีอะไรดีนะเนี่ย
อืมอืมโปรเมใช้วิธีนั่งสมาธิช่วยบ้างไหม นักกอล์ฟหลายคนระดับโลกเนี่ยเขามานั่งสมาธิถึงเมืองไทยอะไรต่างๆเนี่ย
เมย์ยังไม่เคย
น้องเมย์ชอบเรื่องนี้ไหม
เคยนั่งอะค่ะตอนนั้นเคยไป เหมือนคอร์สเมตตาเลยค่ะก็ไปแบบว่า3-4วันเลยค่ะก็ไปเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิทั้ง4วันเลยแต่ปีที่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ ช่วยได้ไหม
ก็ช่วยได้นะคะพอเสร็จ4วันก็พูดช้าลง
อืม
<laughs> ค่อยๆคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็พอสักพักก็ลืมอีก <laughs> ก็ซุกซนอีกรวดเร็วอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ
hyper นิดๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโปรเมทีนี้กลับมาถึงเรื่องเคล็ดลับความสำเร็จของแชมป์
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่วัยเด็กพี่หนิงว่าก็น่าจะมีผลแล้วล่ะแล้วก็มันมีปัจจัยอะไรอีกบ้างที่มันทำให้บางคนไปได้จนสุดอะขณะที่บางคนล้มเลิกกลางคันขณะที่บางคนไปไม่ถึงไหนเลย
มีว่าจริงๆมีว่าความฝันเป็นอะไรที่สำคัญนะคะแล้วก็พอเรามีความฝันมีว่าเราใช้ชีวิตอย่างมีค่าเราจะรู้ว่าเป้าหมายของในชีวิตเราคืออะไรแล้วก็ถ้าวันหนึ่งมันไม่ประสบความสำเร็จก็แล้วไงเราก็แค่สู้ต่อแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีว่าเมย์ไม่เคยหยุดที่จะหาวิธีทางทำให้มันสำเร็จอะ
คุณพ่อคุณแม่ ได้ให้วิธีคิดน้องเมย์หรือว่าได้แนะนำแนวทางหรือเป็นคนวางแผนชีวิตให้ไหมว่าเดี๋ยวเมย์ต้องไปอย่างนี้อย่างนี้ต่อ
ช่วงเด็กๆคุณพ่อก็จะคอยบอกค่ะว่าเราต้องเดินทางแบบไหนเพราะว่าพอเราอยากเป็นนักกอล์ฟเราต้องเจอกับอะไรบ้างเลยค่ะแล้วก็จริงๆเมย์ว่า เมย์เลียนแบบคุณพ่อคุณพ่อเมย์จะเป็นคนที่ บอกเมย์เสมอว่าไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราทำไม่ได้ถ้าเรามีความตั้งใจและเรามุ่งมั่น แล้วคุณพ่อเมย์ไม่เคยหยุดทำถ้ามันยังไม่สำเร็จค่ะ
การที่ทำทำทำฝึกฝึกฝึกของบรรดานักกีฬาเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
น้องเมย์ฝึกหนักขนาดไหนเล่าให้ผู้ชมฟังหน่อย
โอ้ตอนเด็กๆเนี่ยก่อนที่จะ turn pro นะคะฝึกแบบหนักมากคุณพ่อจะชอบบอกว่าอย่างตอนเช้าเนี่ยก่อนไปโรงเรียนมันจะไปวิ่งก่อนครึ่งชั่วโมง แล้วก็ทานอาหารในรถเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถใช่ไหมคะเข้าโรงเรียน
ค่ะ
พอเข้าโรงเรียนเสร็จเนี่ยโรงเรียนเมย์ขอโรงเรียนเลิกเที่ยงค่ะโรงเรียนก็ช่วย
ค่ะ โอ้
แล้วกลับมาซ้อมค่ะพอมาซ้อมถึงประมาณ5 โมงเนี่ยเมย์ต้องไปว่ายน้ำ
อืม
ไปว่ายน้ำก็คือไปว่ายน้ำกับทีมนะคะทีมที่แบบ ดูนักกีฬาที่ไปแข่งว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็จะว่ายอย่างน้อยประมาณ2-3 พันเมตรทุกวันค่ะ เสร็จประมาณ2 ทุ่มแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็ทำอย่างเงี้ยทุกวัน
ทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
คุณพ่อไม่เคยให้หยุดเลยนะ
ค่ะ นั่นคือการฝึกที่หนักมากตั้งแต่เด็กๆเดี๋ยวนี้ก็ยังคงแบบนั้นอยู่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็อย่างว่ายน้ำก็คงไม่ได้ว่ายแล้วค่ะเพราะว่าต้อง travel ตลอดแล้วต้องแข่งตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็พอเริ่มโตขึ้นก็จะเป็นฟิตเนสมากกว่าค่ะ
ค่ะแล้ววันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ถ้าเกิดอย่างอาทิตย์ที่แข่งเนี่ยค่ะเมย์จะพยายามฟิตเนสให้ได้วันละอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะ วันละประมาณชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราต้องแข่งตลอดเราก็เหนื่อยไม่ได้มีเวลาแบบฟิตเนสตลอดเยอะขนาดนั้น
ค่ะการดูแลสุขภาพร่างกายส่วนอื่นๆแล้วก็ในเชิงของวิทยาศาสตร์การกีฬาน้องเมย์ดูแลอะไรบ้าง
ค่ะ จริงๆอย่างเรื่องฟิตเนสอย่างเงี้ยค่ะก็จะคุยกับโค้ชด้วยว่าอย่างเวลาวงที่เมย์ปรับอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรที่เราทำไม่ได้บางครั้งมันไม่ได้มาจากวงอย่างเดียวมันอาจจะมาจากร่างกายบางที่ที่มันไม่แข็งแรงพอที่ทำตรงนั้นได้อะไรเงี้ยค่ะ
เราเจออะไรเข้ามีจุดไหนที่ไม่แข็งแรงบ้างไหมก่อนหน้านี้
มีค่ะอย่างเมย์เป็นคนที่ core body ไม่แข็งแรงค่ะกล้ามเนื้อลำตัวไม่แข็งแรงก็ต้องบิวให้มันแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะก็ดูแลตลอดโค้ชก็ดูแลในเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬาให้คำปรึกษาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
อาหารเป็นยังไงเมย์
เออเมย์ไม่ค่อย <laughs> ไม่
รู้สึกเขินๆนะพอพูดถึง <laughs> อาหารนี่รู้สึกเขินๆนะ
ไม่ค่อยทาน healthy เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ก็ทานทุกอย่าง
แปลว่า อร่อย
ชอบค่ะค่ะ
ค่ะ ดูแล้วจะมีความสุขกับการรับประทานด้วย
มากค่ะ
ไม่มีผลอะไร โค้ชก็ไม่ห้ามด้วย
ก็หลายคนก็พยายามห้ามแล้วค่ะใช่ <laughs> จริงๆก็
<laughs> ตายแล้วพูดออกอากาศแล้ว
ใช่ <laughs> พยายามห้ามกันมาสักพักแล้วค่ะก็ตอนนี้ก็
ค่ะ
อย่างเมื่อก่อนคนรอบข้างจะพยายามห้ามใช่ไหมคะตอนนี้คุณแม่เริ่มห้ามจริงจังแล้วค่ะบอกว่าเฮ้ยแบบคุมบ้างนะอะไรเงี้ยเริ่มแบบตัวใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ อืม อืมน้องเมย์สูงเท่าไหร่
ค่ะ 168ค่ะ
168น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้
เยอะมากเลยค่ะก็90กว่าแล้วค่ะตอนนี้ใช่ค่ะ
90 กว่า คนรอบข้างถึงบอกว่าไม่ได้แล้วนะโปรเม
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นห่วงมากค่ะใช
เบาๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม่คะแต่ก็ไม่ได้มีผลกับกำลังวังชาในเรื่องของสมรรถภาพการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีผลแบบนั้น
สำหรับหนูคิดว่าไม่มีนะคะแต่ว่าคนอื่นอาจจะบอกว่ามีบ้างแต่หนูคิดว่าไม่มี
ค่ะ <laughs> เพราะหนูเข้าข้างตัวเองอยู่
หรือหลอกตัวเองก็ไม่หนูอาจจะหลอกตัวเองใช่
ค่ะเอาล่ะฟังดูแล้วการใช้ชีวิตวิธีคิดแบบแชมป์ของโปรเมนะคะเราก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังที่สำคัญคือการสนับสนุนและส่งเสริมจากครอบครัวแล้วก็ความเอาจริงเอาจังของตัวโปรด้วยนะคะกว่าที่จะมา turn pro กว่าที่จะเป็นแชมป์ใหญ่ในครั้งนี้ค่ะต่อไปเป้าหมายในอนาคตข้างหน้า จะไปยังไงต่อคะโปรเม
ของเมย์ก็จะพยายามรักษาฟอร์มของตัวเองค่ะแล้วก็อยากที่จะหาแชมป์ต่อไปของตัวเองให้เร็วที่สุดค่ะ
หลังจากที่เรากดดันพอเราตั้งเป้าหมายแล้วไม่ได้สักทีไม่ได้สักที พอได้แชมป์แรกของตัวเองแล้วเนี่ยมันมีพลังมีแรงส่งมากขึ้นไหมคะโปรเม
มากขึ้นนะคะเพราะว่าเหมือนแบบเราแบบก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองอะที่ผ่านมาแบบไม่ใช่แค่ตัวเราคิดว่าเราทำไม่ดีพอหรือว่าไม่ได้แต่ว่าคนรอบข้างจะบอกตลอดว่าแบบทำไมถึงแพ้ล่ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะพอผ่านมาได้ก็รู้สึกแบบดีค่ะ
ทีนี้ก็จะ แสวงหาแชมป์ต่อไปละคว้าแชมป์ต่อไปคว้าแชมป์ต่อไปให้ได้เรื่อยๆอย่างน้อยโดยมี
ค่ะ ค่ะ
LPGA ทัวร์นี้เนี่ยเป็นกำลังใจ
ค่ะ
เป็นต้นทุนเอาไว้ละถูกไหมคะต่อไปก็ ทุกครั้งที่เวลาที่เรามั่นใจมากขึ้นมันก็จะส่งผลว่าอาจจะได้ชัยชนะโอกาสในการได้ชัยชนะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่ทีนี้ถ้าแพ้อีกทำไง
ค่ะ ถ้าแพ้อีกก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าก็แค่ทำใหม่ก็เริ่มใหม่เพราะว่าจริงๆแล้วกอล์ฟก็มีแข่งแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะเราก็เริ่มใหม่ได้ตลอดเวลา
ค่ะ นี่คือสปิริตของนักกีฬาที่นักกีฬาทุกคนต้องเรียนรู้รู้แพ้รู้ชนะถูกไหมคะตอนนี้โปรเมเป็นขวัญใจที่เรียกว่าเป็นต้นแบบของเยาวชนที่อาจจะกำลังเริ่มต้นอยากเล่นกีฬาหรือว่ามีความรักในกีฬาและกำลังจะเดินต่อโอ้กระหายชัยชนะอยากเป็นแชมป์แบบ
ค่ะ
พี่เมย์บ้างอย่างเงี้ยอยากจะแนะนำน้องๆยังไง
ค่ะ ที่จริงว่าเราต้องเริ่มต้นทำอะไรที่สิ่งที่เรารักอะค่ะพอเรารักมันแล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีแรงผลักดันเรามีความมุ่งมั่นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่ายอมแพ้ถ้าเกิดเรามีความฝันแล้วหาทางทำทุกทางเพื่อให้ได้มันมาค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีเคล็ดลับใดจะบอกนอกจากความพยายาม
ค่ะ
ความตั้งใจแล้วก็การฝึกฝน
ค่ะ
อย่างเอาจริงเอาจังสม่ำเสมอด้วยนะคะพี่หนิงถามอีกเรื่องนึงใกล้ตัวมากๆเลยเนี่ยนะคะ สมมุติว่าเราได้รางวัลเนี่ยตอนนี้โปรเมเก็บตังค์ได้เยอะยัง
ไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะ
มีวางแผนไหมคะว่าต่อไปจะทำยังไง
ก็
ลงทุนเก็บเงินอะไรต่างๆนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของชีวิตนักกีฬาอาชีพนะ
ค่ะจริงๆไม่ว่ากีฬาอย่างอาชีพไม่ว่ามันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนอะค่ะพอทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเราแล้วก็เราบาดเจ็บอะไรไปเราก็คงเล่นไม่ได้แหละก็มองหาค่ะจริงๆเป็นคนชอบทานอาหารอยากมีร้านอาหารค่ะ
นั่นไงความลับอยู่ตรงนี้ <laughs> อยากมีร้านอาหารเป็นของตัวเองก็เป็นจะได้เป็นธุรกิจเอาไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เล่นกีฬาไปเรื่อยๆแข่งขันคว้าแชมป์ไปเรื่อยๆสุดท้ายนะคะอยากจะขอบคุณใครที่มีส่วนในการสนับสนุนโปรเมจนถึงวันนี้บ้าง
ค่ะ ที่อยากขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะที่เป็นแรงผลักดันแล้วก็ทำทุกๆอย่างก็อยากให้พ่อแม่อยากให้พี่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนค่ะที่คอยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เมย์แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเมย์ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยถูกไหมคะ <laughs> มีผู้สนับสนุนที่เข้มแข็งมากนะคะแล้วก็ดูแลมาเป็นเวลาหลายปีกี่ปีแล้ว
ใช่ค่ะ SCG กับ เบทาโกด้วยค่ะ ค่ะ หลายปี SCG ก็4ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
เบทาโกก็ปีที่2แล้วค่ะ
ค่ะเวลาไปไหนตอนไหนแล้วก็มา ไปเจอแฟนๆนะคะตอนนี้คือก็ต้องถ่ายรูปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แจกลายเซ็นส่วนใหญ่เลยเนี่ยคนจะถามโปรเมว่าอะไร
ถามว่าส่วนใหญ่จะยินดีค่ะถ้าเป็นช่วงนี้ก็จะยินดีมากๆแบบว่าแบบดีใจด้วยนะภูมิใจแล้วก็แบบว่าติดตามตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีด้วยนะ ค่ะค่ะสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆ <laughs> เดี๋ยวให้คำมั่นสัญญาหรือว่าให้ท่านผู้ชมติดตามผลงานของโปรเมรายการต่อไปหรือว่าตลอดไปยังไงก็แล้วแต่พูดกับประชาชนได้เลย
อืมค่ะ ค่ะ ก็อาทิตย์หน้านะคะก็จะไปแข่งที่เวอร์จิเนียนะคะก็เป็นแมตช์ LPGA ค่ะก็มีเมย์นะคะแล้วก็มีนักกอล์ฟไทยอีก8คนเลยค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราทุกๆคนด้วยค่ะจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็นำความสุขมาให้ประเทศไทยให้ได้ค่ะ
ค่ะ ยอดเยี่ยมมากๆค่ะวันนี้ต้องขอชื่นชมแล้วก็แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งผ่านทางรายการนี้แทนท่านผู้ชมซึ่งดูรายการอยู่ก็คงอยากจะส่งเสียงส่งคำพูดส่งกำลังใจมาแต่อาจจะมาไม่ถึงนะคะขออนุญาตรับมาแทนแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
จะเป็นกำลังใจให้น้องเมย์ตลอดไป
ขอบคุณค่ะ
ให้เป็นตัวอย่างเยาวชนไทยด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับโปรเมของเรานะคะเอรียา จุฑานุกาลจะยังอยู่ที่อาคารมาลีนนท์ที่ช่อง3นะคะหลังจากช่อง13 Family แล้วอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะ ฟังเธอให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมพูดคุยกับพี่บิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลในรายการเรื่องเด่นเย็นนี้ช่วงข่าวกีฬา ตอน หลังจากนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะรีบส่งโปรเมไปที่ช่อง33 HD วันนี้โปรเมและดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ